เอาพี่มิกช่วยอยู่พี่ชาย
ป้อมเลน Dark ของเราถูกโจมตี
อ่ะโตดถึงตายเพื่อนตาด้วยพี่
You have defeated an enemy.
เอาพี่
แทงให้เข้านะ
ออกได้พี่มิก ผมไม่ทัน
Enemy ultimate.
อย่ามาพี่มิก
Shut down.
เพื่อนไม่มาซ้อนเลยเพื่อนไม่มาซ้อนเลยพี่แล้วนี่สองคน
ขอให้โชคเข้าข้างเขา
มันมีกับมันสู้ได้มันรับแล้ว
Your team has destroyed a tower.
เออไหวกับพี่ผมไหมอ่ะ
<laughs> ดิ้นรนด้วยเหี้ยพลังไกอา
Onslaught.
กูทีมเลือดกูเด้งมาเป็นข้อไอ้หนู ร้านเติมเกมถูกไว้ผ่อนได้มีเงินคืนเติมเกม 24 ชั่วโมงเติมเกม ROV บนเว็บมีสิทธิ์รับแพ็คฟรีเพิ่มอีก1แพ็คแถมริบเบนคอยใช้เป็นส่วนลดพร้อมบริการผ่อนนานสูงสุดถึง 10 เดือนเติมเกมชั้นนำได้ทุกเกมจ่ายได้หลายช่องทางแถมเติมได้ทั้งเว็บไซต์และ LINE เติมเกมราคาถูกได้เลยวันนี้ที่ Richmanshop เท่านั้น เอ้ยฉลามอาญาตัวปั๊มดาวปะเนี่ย ไอ้มันเจอตัวปั๊มดาวเลยว่ะไม่เป็นไรกูใช้อันนี้ดีกว่าฟอร์เรนไกอามึงว่าไงวะ
โคตรโกงแบบนี้
ไอ้เหี้ยฟอร์เรนไกอาโอ้โห คือถ้า sup เป็นแท้งหรือว่า sup เป็นตัวที่หนียากๆนะครับ
คุณช่างสดสังฤดูร้อน
กูนึกว่าลำมันตาแม่งลำเติมเลือดอยู่นั่นแหละวิธีการเล่นสไตล์การเล่นนะครับมันจะ
ยินดีต้อนรับ
เป็น meta เดิมเนาะบน ปกติแล้วเราจะมีแท่นกระโดดนะครับอันนี้เป็นสไลเดอร์นะ แล้วก็กระโดดเอาออกไปหมดเรียบร้อยแล้ว rune เอาออกไปหมดแล้วนะครับเราจะเล่นเหมือนเดิมครับเล่นสไตล์เดิมเราจะออกใช้บูทเกาะอันเดียวพอต้องใช้ไหมตอนนี้ต้องใช้บูทเกาะนะต่อตีมี่มาต้องปวดให้เพื่อนหน่อยมันเอาเวทเลสมันเวทเลสมันเวทเลสมันเวทเลส
อ่าฮ่า
buff แดง buff แดงเรายังไม่เกิด
ไม่ต้องฟิกไม่ต้องฟิกไม่ต้องฟิก
ก้าวชิดยกจ้วงแทง
ไปครึ่งหลอดไป
ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
เอาป่าไปให้หมดนะ ป่าจะรีบฟาร์ม
เฮ้ยมันมาคุณเข้า
เราเร่งฟาร์มเร่งฟาร์มไป มาแล้วเราลองมาเล่น
รวมตัว
เฮ้ยปู่มาข้างหลัง
ปูมาถอย เดี๋ยวโดนคนเดียวเดี๋ยวโดนสองคนเดี๋ยวโดนสองคน
ต้องปล่อยหลังเข้าบูต่อเนี่ย
ก้าวชิดยกจ้วงแทง
พี่มิก ได้พี่
ได้กูรอหลำออกได้ปะวะ ไม่ไหว
ผมไปอยู่พี่
รอหลำออกไม่ไหว
ขอให้โชคเข้าข้างข้า
ได้บูเลย โอ้ปูไม่ตายข้อเดียว ไม่น่าช่วยมันเลย สวยพี่มิก
ขอให้โชคเข้าข้างข้า
โอ้โหไม่ใช่ปู
กูมีปะ
ถูกแล้วถูกแล้ว ถอย โอ้โห
รอดกูรอดกูรอด
สี่ตัวมันมากันยังไงวะพี่ได้มีเสียดาวไง
Ultimate.
ก้าวชิดยกจ้วง
มีชูพี่30 วิ ไอ้ปูปูปู โรนโดโรนโด
ขอให้โชคเข้าข้าง
อีกแล้ว เอามัน มีชุบโอ้โหไม่ตาย
An ally has been defeated.
โอ้
Enemy double kill.
ย ไอ้ความได้เปรียบที่กู
ตัวมันโกงเนี่ย
ป้อมเลนมังกรของเรา
สะสมมา
ป้อมเลน Dark ของเราถูกโจมตี
เราย้ำไอ้นี่ได้อยู่นะไอ้ยีน่าไปอยู่ข้างล่างเฮ้ยเลี้ยงคาเฟ่ก็น่าสนใจ
แม่ผมได้เปรียบนะอยู่กับพี่เนี่ย
ก้าวชิดยกจ้วง
คาเฟ่ไม่ปล่อยวะพี่โดนแพ้
แต่คาเฟ่ตัวไม่แพ้ไม่ใช่เหรอ
ขอให้โชคเข้า
An ally has been defeated.
ดูเดี๋ยวโดนไปกี่ตัวเนี่ย solo queue เนี่ย
ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
ก้าวชิดยกจ้วงแทง มาดวลกับข้า
อะไรพี่ ตายไหมสวย
ป้อมเลน Dark ของเราถูกโจมตี
หลามมา
คนอะไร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 
You have defeated an enemy.
บัฟแดงเรายังไม่เกิด
มันทำ carry เราทำ off มันอะ
ก็แลกๆกันไปแล้วก็กูยัดโอ้โหเฮียกูยัดฮายายากกันดิ
แลกกันไป พี่เกิดอะไรต้นเกมอะ
ก้าวชิดยกจ้วงแทง
พี่เทพพี่ไม่โดนตาม มันติดแล้วหลามอ่ะ
รอปะ มีชุบปะ
ป้อมเลนมังกรของเราถูก
มีชุบแล้ว
กูไล่ให้กูไล่ให้
โจมตี
โอ้สู้มันยังไงตัว มันโกงยังไง
Your tower has been destroyed.
ล่าง2-1ยังไงได้ชนะดาวฮายาไหม สวย
An enemy has been defeated.
รู้แต่ไม่ ได้
รอยีน่ามายีน่าโอ้ยีน่าไม่มาว่ะ
หนีเลย
ฉลามก็จะเป็นฉลามหายากที่จะบอกไปรับเว็บนี้
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
ไม่มีชุดนะเดี๋ยวขึ้นไปช่วยอยู่
สอง
เอาพี่มิกไปช่วยอยู่พี่ชาย
ป้อมเลน Dark ของเราถูกโจมตี
อ่ะโทษถึงตายเปิดตาด้วยไปดิ
You have defeated an enemy.
เอา
แทงแทงให้กล้องนะป้อม ออก
ตอนนั้นพี่มิก ผมไม่ทัน
Enemy ultimate.
พยายามมาพี่มิก
Shut down.
เพื่อนได้มาซ้อนเลยเพื่อนได้มาซ้อนเลยพี่แล้วพี่สองคน
ขอให้โชคเข้าข้างข้า
ประมาณพี่มิกกับมันสู้ได้มันนำแล้ว
Your team has destroyed a tower. An enemy has been defeated.
เออไหวอ่ะพี่ดูไหมอ่ะ
<laughs> ดิ้นรนด้วยเหี้ยพลังไกอา
Onslaught.
กูทีมเลือดกูเด้งมาเป็นข้อไอ้หนู
เออหลามหลามหลามไอ้นี่เขาแซมแรมนะเอ้ยหลามแซมแรมนะหลามติดแล้ว แซมแรมแซมแรมตายกูบอกเลยว่าตายตายมียาย่าด้วย
มาดวลกับข้า
ตายเอ้า
An enemy has been defeated.
ไม่เป็นไรกูได้เยอะแล้วกูได้เยอะแล้วกูได้เยอะแล้วเอาเลือดกูเต็มเอา
ก้าวชิดยกจ้วงแทง
โอ้ยตรงกลางเล่นกันว่ะ โอ้ยหน้ามันหนีพี่เลยอะพี่ดูดิ
Shut down.
กรอบมานะกรอบมานะ
เออ
เฮ้ยกูรีแล้วเดี๋ยวกูขี่ไอ้นี่มามอไซค์เจนที่บูครับสุดหล่อ เงี้ย เอาได้ไหม
ยิงหน่อยน้อง
บางครั้งการใช้เวลากับชาวบ้าน
กูรับออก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 ให้กูรับออกให้
อาจารย์ติดแล้วหลามติดแล้ว
ทั่วไปก็ดีเหมือนกันนะ
รอมอยู่วันกลับบ้านดีกว่า
ก้าวชิดยกจ้วง
โอ้ยไม่ขู่ไม่ถึง
เขาเรียกว่าลำดูดตัว
อย่าทำเลือดเลอะรองเท้าข้า
สุดหล่อ
ทำมิ่งแปดทำมิ่งแปดไป
รวมตัว
ทำมิ่งแปดทำมิ่งแปดน้อง
Slayer have evolved.
พี่บังนะล่างปูดหนึ่งหนึ่งนะ
Super creep ถูกส่งออกไปแล้ว
เดี๋ยวมีฮายาด้วย
ขอให้โชคเข้าข้าง
ถอนอยู่ถอนอยู่ถอนไหมเนี่ย
โจมตี
พี่ชายใหญ่
โรยปลายดัง
พี่
ป้อมเลน
สาย
Dark ของเราถูกโจมตี
ชายใหญ่ ไปอยู่พี่ชาย
รูป
อะไรพี่กูอะไรพี่กูอะไรพี่กู
ลำ
คือเช่
อะไรพี่กูอะไรพี่กูทำไมทำอะไรพี่กูอะไรพี่กู
เออกูตายโอ้
An ally has been defeated.
ไอ้กู ตายไอ้ไม่ยอมแทงป้อม
โอ้โหแทงกับพี่พี่ดุ่มเข้าไปดิเข้าไปสุดเละ
เออ
ทำอะไรพี่กูป่ามันไอโน่โอ้ไอโน่ไม่มี damage หรอวะ
มันไม่ได้ทำหรอกมึงฟังกูมึงอะทำกูคนที่ทำคือมึงทำ
เข้าไป
กู
Your team has destroyed a
มึงไม่แทงป้อม
แล้วเป็นอย่างเงี้ย
tower.
จะปิดสองตัวนั้น ไอ้กูมา ป้อมกลางต้องเสียสละวะ มีชุบใช่ปะ
หนีอย่าง
กันป้อมล่างเปลี่ยนป้อมล่างย้ายป้อมล่างตบไปเลยตบไปเลยตบไปเลย
แต่ต้องเล่นล่างวะ อาจจะมีปูอาจจะมีปูอาจจะมีปู
มีปู่ฮายาปู่ฮายา
มีขยะพอบนหมดแล้วปูตัวเดียวข้าง ล่างอ่ะ
Your team has destroyed a tower.
สาวๆต้องการความช่วยเหลือ
ทำไมยิง
เลน Dark ระวัง
ผมไม่อยู่พี่ผมไม่อยู่
You have defeated an enemy.
หัวพี่ธรรมะ
กูรอกูรู้ว่ามันจะฟิกกูสารอมันฟิก
ขอให้โชคเข้า
ป้อมเลน Dark ของเราถูกโจมตี
อุ้ย เดี๋ยวติด
Your tower has been destroyed.
น่าจะฟิกไปตอนผมละ ไม่มีติไอ้เอ้ยสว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 ย
สวย
ชิดยกจ้วงแทง
Your team has destroyed a tower.
ตีแล้วแง นแงนน่ายีน่ารับ
โอ้ย มันไปรับ
ไปรับออผิด
อยู่คนเดียวดิ
Down.
ขอให้โชค
อย่ามาเล่นโชว์เล่นโชว์ถอยมา
อยู่คนเดียว อยู่คนเดียวอยู่คนเดียวด
ถอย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 
ิ
ถอย
ถอยมาทีมไปรุ่น เอามา
กูได้ amulet แล้ว
ทีมา
Abyssal Dragon ให้ที
แกูได้ amulet แล้วนี่ตรงนี้คือสนามรบเรา
อดี โหโคตรไว
ท่านหญิงริมฝีปากของท่านช่าง
สนามรบเราตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้ ไม่เอาดีกว่า ตัวเล็กไปฆ่ามาเดี๋ยว
เอาไว้ค่อยคิดก็แล้ว
เฮ้ยหลามขี่รถมา
Your team has destroyed a tower.
เฮ้ยขี่รถมา เต็มเลย
ระวังนะต้นเกมคือรถมันอยู่ตลอดไปนะครับแล้วมันจะ
buff ฟ้าเรายังไม่เกิด
คือเราจะบุกขึ้นบ้านยากถ้าเราแหลมอ่ะ
ก้าวชิดยกจ้วง
พยายามเกาะกลุ่มกันไว้นะ คือมันพลิกเกมได้เลยนะถ้าคุณโดนชน3คันปังปังปังเนี่ย
บางครั้งการใช้เวลา
นึกว่าโดน stun skill ใหญ่นะ
กับชาวบ้านทั่วไป
เฮ้ยผมโผล่เขาอยากบวก จะรอโผล่
ขอให้โชคเข้าข้างข้า
ยาก
ตัวถึง เอาไง
ไม่ถึงไม่ถึง
มันนี่ก็ถอย เกียร์ก็ถอยก็ถอย เต็มดอยยีน่าละ
โอ้พอออกไคอามามึงดูดิดูมูเลตดิเลือดเต็มกลาง
ตัวทิ้งยังตัวทิ้งยัง
ต้องเอาตัวเล็กอยู่แล้วโอ้ ยีน่าได้แล้วได้แล้ว อ้าว
Sun.
ส่วนทีนึง ตามไปอย่าหยุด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 
ขอให้โชคเข้าข้าง
อย่าหยุดถูกแล้ว
กูเอามันออกกูเอามันออกกูเอามันออกให้
Enemy.
เดี๋ยวดูดิไอ้เลือดเต็ม
โกงจังวะ
ไอ้ยาโมเลตมันโกง
แต่มูเลตบ้างหรือเปล่า
โมเลตควรเว้ยไกอาโมเลต
นี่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 เนี่ยเอาไว้ขึ้นบ้านเลยจบได้เลยเนี่ย
An ally has been defeated. An ally has been defeated.
เพื่อน ถอยโดนเพื่อนโดนพี่มิก
บางครั้งการใช้เวลากับชาวบ้านทั่วไปก็ดีเหมือนกันนะ
ทำไง กูพยายามสกิดกู รอดอยู่ว่า
รีมารีมา
ท่านหญิงริมฝีปากของท่าน
เล สสนใจ
มีลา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 
ช่าง เอาไว้ค่อยคิดก็แล้วกัน
อ้าวสวยดีอย่างเงี้ย
An ally has been defeated.
โอ้ไม่ได้พี่มิก
An
หลังโดนอีก
defeated.
หนีพี่หมดเลยอ่ะ
คิดยกจ้วงแทง
หนีพี่คนเดียวนะ มีคนเดียว หนีพี่หมดเลยดิไม่มีใครเล่นกับพี่เลยดิ
เดี๋ยวไม่ดีแล้วดีแล้วเดี๋ยวคาเฟ่มันตาย กูไม่มีของเล่นโอ้โหแล้วกูเสียดาบอื่นฮะ
An ally has been defeated.
ก็มันไม่คือมันจะหนีก็ไม่หนีจะเล่นก็ไม่เล่นอ่ะพี่ทีมอ่ะ
ทันป่ะทันป่ะพออยู่ตายแล้วอยู่ตายแล้วอยู่ตายแล้วไม่เสียก๊อตไม่เสียก๊อตไม่เสียก๊อต เราเกิดทันก๊อตเกิดทันก๊อต10 กว่าดาวหนัก
เฮ้ยชนปู่ได้
เฮ้ยไอ้ยาให้ชนสวยจัดกูนึกว่ามีแจน
ปู่โนฟิ
แวน
เราถูกฝึกมา
ตัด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 อันตัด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 หายาหายาละ
มีฟิกเนี่ยเอามันดิ เออ เห็นไหม
Your tower has been destroyed.
จะยีหน้ามา
ไอ้ยีน่ามาชน
An enemy has been defeated.
นิ่งเป็นไก่ตาแตกยืนงงยืนงง
ออกเว้ยเราออกมารับออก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 
เอ้ยชนะได้ชนะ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 ได้เนี่ย
An ally has been defeated.
แพ้ไอถอยมากไอ รับออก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 
Your tower has been destroyed.
โอเคแต่พี่เข้าไปไหมวะเมื่อกี้ถ้ามันไม่ตายชนะได้อยู่นะพี่มิก
ฝากดูบัฟฟ้าให้ที
พี่ว่านะพี่หลามปิดขวานะพี่เยอะนะ
เอาให้ขอให้โชคเข้าข้าง
ไม่มีชุบด้วย เติมเติมเติมอยู่เติมอยู่
ดูเลือกกูเด้งดิดูกูเด้งดิ
ไม่มีชุบเราพี่อยู่
กี่วิ
ไม่มีเลย5 วิ
You have been defeated.
5 วิเลย
เฮียกูไม่ไหวกับหลามว่ะ
มันถึงแบบ
มัน
Enemy double kill.
ฮะ
มันมีอาญา
ไอ้เหี้ยนี่แม่งโนโยสุดแล้ว วิหลามมันรับไม่หยุดเลยว่ะ เลยตีบาปกูสาได้ปู่มามันไม่มีไอ้ไฮโน่เขายังไม่มารับอีกเหรอวะเฮ้ยดูแคลรี่ดิโอ้ เอาดิ
บอกอะแครี่โนหนึ่ง
ของเราถูกโจมตี
เอ้ยตามมันไอ้หนุ่มเอ้ย
เอ้ย สวยสวยสวยเลยสวยเลยเกิดฉลามเลยเกิดฉลาม
โอ้ยไม่มีตัดเลือดนะพี่หลามไม่ไหวอะ
มาดวลกับข้า
พอเริ่มอยู่แล้วเริ่มอยู่แล้ว
มีแต่เลือดสู้ไม่ได้นะ
carry มา carry มา carry มา
นี่มาได้แล้วพี่ มีประโยชน์เลย
เจอ
มันยิงกันตายหมดเลยตอนเนี้ย
ซีเรียส
เฮ้ยทำไร เอ้า
เห็นไหมล่ะผมบอกแล้ว อย่าให้มันพาอย่าให้มันขึ้นไปแรงสูงผมว่าผมบล็อกให้นะไอ้พวกนี้ โดนพวกผมช่วยไว้นะสามคนเนี้ยบล็อกไว้1ดาวนะช่วยกันนะ <laughs> เฮ้ยแต่จะมองว่าแพทนี้ค่อนข้างที่จะแปลกใหม่ <laughs> แปลกใหม่แปลกใหม่เอาไปดูกันเองแล้วกันนะครับฟอร์เรนเซตนี้โอเคโอเคโกงอ่ะผมว่ามันโกงอ่ะเซตนี้มันอึด
พูดยากอ่ะ โหดเกินอ่ะ มันโกงอ่ะเออมันโกงอ่ะ
เซตนี้มันอึดไปอ่ะผมว่านะครับ
แล้วถ้ามีซีเนียร์อีกตัวก็คือแบบสุดๆแล้วอ่ะ
แล้วก็มีระบบแบนด้วยนะครับผมระบบ report นะครับสามารถแบบเขาตรวจสอบ report เลยนะว่าแบบว่าระบบใหม่ขึ้นมาแบบถ้าผิดจริงเนี่ยโดนเลยนะครับ โอเคก็ชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดติดตามแล้วก็คอมเมนต์ไปด้วยนะครับเจอกันคลิปหน้าครับไปแล้วทุกคนบ๊ายบายสวัสดีครับ